พูดแล้วไม่เข้าใจ อธิบายไปก็ไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้จะทำยังไงดี มาหาคำตอบได้ในคลิปนี้ ที่นี่มีคำตอบครับ เคยเจอปัญหาที่เวลาเราอยากจะอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคนฟังไม่ค่อยเข้าใจไหมครับ เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องเข้าใจยากจริงๆนะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นนามธรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อย่างวิสัยทัศน์องค์กร พันธกิจองค์กร หรือว่าค่านิยมองค์กรเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนไกลตัวพนักงานนะ การที่เราจะอธิบายให้เขาเข้าใจ หรือว่าเราจะอธิบายเรื่องแบรนด์ให้กับคนภายในองค์กรเข้าใจ ให้กับลูกค้าเข้าใจเนี่ยบางอย่างมันก็อธิบายได้ยากนะครับ วิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้การอธิบายมันเห็นภาพชัดเจนขึ้นก็คือผ่านการเล่าเรื่อง เพราะนั้นการเล่าเรื่องหรือ storytelling เนี่ยสามารถช่วยให้เรา อธิบายบางอย่างให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เทคนิคการเล่าเรื่องเพื่อจะเพิ่มความกระจ่างสร้างความเข้าใจ การเล่าเรื่องแบบนี้มันมีขั้นตอนอยู่สี่ขั้นตอนนะ เอาแบบจำง่ายๆเลยก็คือว่าเริ่มต้นจากเมื่อก่อนนี้ หลังจากนั้นเราจึงต้องผลดีคือนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำสี่ตัวนี้ เมื่อก่อนนี้คืออะไร เมื่อก่อนนี้ก็คือเราจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยสภาพการมันเป็นยังไง ทำไมเราถึงไม่ต้องมีสิ่งนี้ ทำไมเราไม่ต้องทำสิ่งนี้ พอมาถึงหลังจากนั้นก็คือว่าแล้วหลังจากนั้นอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากภายนอกก่อน เช่น ตลาดเปลี่ยนไป คู่แข่งเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าเทคโนโลยีบางอย่างเข้ามา disrupt เรานะ อะไรมันเปลี่ยนไปพอมันเปลี่ยนไปปุ๊บมันมีผลกระทบต่อเราอย่างไรนะครับ step ที่สามเราจึงต้องก็คือว่าผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องทำสิ่งนี้แหละ ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารเขานะครับ เวลาเราอธิบายเราจึงต้องเนี่ยเราต้องอธิบายว่าเราจึงต้องทำอะไรก่อนนะ แล้วก็เราอยากให้คนฟังทำอย่างไร เพราะนั้นมันมีอะไรกับอย่างไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราต้องบอกด้วยว่าแล้วการที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยผลดีกับตัวเขาคืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกผลดีอ่ะปกติเราจะบอกเรื่องไกลตัวคนฟังไง เราต้องเริ่มต้นจากใกล้ตัวเขาก่อน เราอย่าไปบอกว่าประเทศจะได้อะไร โลกจะได้อะไร เอาตัวเขาก่อนเลย ตัวเขาจะได้อะไรนะครับ อันนี้เราเรามาดูตัวอย่างนะ หลายๆองค์กรก็จะมีค่านิยมองค์กรใช่ไหมครับ ค่านิยมหลายๆตัวเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เข้าใจยากนิดหนึ่ง หลายๆองค์กรก็จะมีค่านิยมตัวหนึ่งที่เรียกว่า entrepreneurial spirit หรือว่าการมีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ หรือว่าจิตวิญญาณแบบเฒ่าแก่นะ คราวนี้สำหรับพนักงานเรื่องนี้มันอาจจะเข้าใจยากนะอ่ะเราจะลองเอาเมื่อก่อนนี้หลังจากนั้นเราจึงต้องผลดีคือ มาลองอธิบายดูว่าถ้าเราเล่าแบบนี้คนจะเข้าใจไหมนะครับ เมื่อก่อนนี้กับหลังจากนั้นน่ะมันจะอธิบาย ที่มาที่ไปก่อนก็คือจะบอกว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้นะครับ ส่วนเราจึงต้องก็จะอธิบายว่ามันคืออะไร แล้วก็อยากให้ทำยังไงก็คือ what กับ how นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือผลดีคือก็พูดถึง benefit นะ งั้นลองดูอ่ะสมมุติผมบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยบริษัทเรามันไม่ใหญ่มากนะ คนก็ไม่ได้มีเยอะแบบนี้หรอก เพราะนั้นหลายๆ คนก็ใกล้ชิดพี่นะครับในฐานะที่พี่เป็น ซี อี โอ หลายๆ คนก็ใกล้ชิดเราก็ทำงานใกล้ชิดก็คุยกันบ่อยๆ เพราะนั้นเราก็ไม่ต้องไปกำหนดอะไรมากมาย เราเจอหน้ากันทุกวัน แต่หลังจากนั้นน่ะธุรกิจมันขยายตัวขึ้นใช่ไหมเราก็มีสาขามากขึ้นครับ เราก็มีพนักงานมากขึ้น ดังนั้นการที่เราจะมาเจอกันบ่อยๆ มาคุยกันบ่อยๆ มันก็เป็นเรื่องยากนะ เราจึงต้องกำหนดรูปแบบการทำงานให้คนส่วนใหญ่เข้าใจละ เพราะว่าการที่เราจะมาเจอกันเหมือนเดิมก็ เป็นไปได้ยาก เพราะนั้นไอ้สิ่งที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยเราเรียกว่าค่านิยมนะครับหนึ่งในค่านิยมของบริษัทเราที่เรากำหนดขึ้นมาก็คือ การมีจิตวิญญาณของการเป็นเถ้าแก่ คราวนี้การมีจิตวิญญาณของการเป็นเถ้าแก่คืออะไรนะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือเราต้องกล้าคิด กล้าทำกล้าลองสิ่งใหม่ ๆ คราวนี้สำหรับเราเป็นพนักงานเราจะกล้าคิดกล้าทำกล้าลองสิ่งใหม่ ๆ ได้ยังไง ก็เริ่มต้นจากเรื่องใกล้ ๆ ตัวก่อนก็แล้วกัน ก็คือว่าใครมีไอเดียใหม่ ๆ ในการปรับปรุงการทำงานที่เราทำอยู่ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะถูกหรือผิดมันจะใช้ได้หรือไม่เสนอขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่ามันจะเอาไปใช้ได้ไหมมันทำได้จริงหรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่นี้ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเสนอไอเดียมาทำแบบนี้ก็ถือว่าเราทำหน้าที่ที่จะเป็นคิดอย่างผู้ประกอบการหรือมีจิตวิญญาณอย่างเถ้าแก่ละ ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ผลดีกับตัวเราเองก่อนนะครับ ก็คือว่าการทำงานก็จะง่ายขึ้น ถ้าเราเสนอปรับปรุงงานได้ บางทีงานมันจะลดลง เราก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราก็เอาเวลาของเราไปอยู่กับครอบครัว เอาเวลาของเราไปทำให้ work life มัน balance มากขึ้น เพราะนั้นหากเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ องค์กรก็จะดีขึ้น พวกเราก็จะได้อานิสงส์ของความที่เราประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่อธิบายเรื่องที่มันดูเข้าใจยากให้เข้าใจง่าย โดยบอกที่มาที่ไป บอกว่ามันคืออะไร บอกจะให้ทำอะไร ให้ทำอย่างไร แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าแล้วคนทำจะได้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็ลองดูหากสมมุติว่าเราจำเป็นจะต้องอธิบายเรื่องบางเรื่องที่มันดูเข้าใจยากนะ อย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์พันธกิจกลยุทธ์ หรือว่า ค่านิยมหรือ branding ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเข้าใจยาก หรือว่าสินค้า หรือกระบวนการการผลิตบางอย่างที่เข้าใจยาก เราลองเอาวิธีนี้ไปอธิบายดูนะครับ การเล่าเรื่องจะช่วยให้คนเข้าใจได้มากขึ้น ก็ลองดูครับใช้เมื่อก่อนนี้หลังจากนั้นเราจึงต้องผลดีคือ